มาเลยครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถนิสสันนาวาร่านะครับกับเครื่อง OBD K1 กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบตรวจเช็คก่อนเลยนะครับของตัว OBD ว่ามีโค้ดหรือไม่นะครับ กดที่โอเคเลยนะครับจึ๊บเข้าไปนะครับ เครื่องเขาก็จะทำการเชื่อมต่อโดยการเลือกนะครับว่าจะเข้าเครื่องได้หรือไม่ได้นะครับมาแล้วครับเข้าเจอเรียบร้อยครับ ตัวนี้มีปัญหาหนึ่งอย่างนะครับ เห็นมันมาแล้วนะครับ P0089 นะครับ Fuel Pressure Regulate นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แรงดันรางนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนและน่าจะเกิดจากปัญหาตรงนี้นะครับตัวนี้ไฟโชว์นะครับ เราก็จะทำการลองลบดูก่อนนะครับ ลองลบดูก่อนนะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูครับแล้วก็ไปเข้าตัวลบเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ตัวที่2นะ แล้วก็กดโอเคครับ ลบดูครับ ลบสำเร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถนิสสันนาวาร่านะครับ ใครสนใจก็พิกัดอยู่ในตะกร้าเลือกซื้อเลือกหาไปใช้เลยครับ ซื้อเลย